วันนี้น้องไม่ได้ไปไปไปโผล่กับสองข้างน้อง
แต่พี่เห็นน้องแต่มาแรก ๆ แล้วนะ
ใช่
บ๊อบบี้ไม่ได้แอบนะวันเนี้ย
ใช่วันนี้ป๊อปปี้ไม่แอบและที่ป๊อปปี้เพิ่งเพิ่ง
แต่เตาหายไปเลยอะ
นั่นน่ะ
อ๋อ
น้องมันเมื่อกี้น้อง
แป๊บซี่ให้ปลาทูสิบบาทด้วยนะ
เมื่อกี้น้องหลบร้อนพอน้องหลบร้อน
อุ้ยบอกน้องแดดไม่ร้อนมาโผล่ได้เลย
อ้อแต่มันไม่เผ็ดนะลองชิมแล้ว
โอ้โห
หวานมากกว่าอีก
เผ็ดไหมน้องคนนี้เขาก็กินอยู่
หวาน
ได้ครับ
เฮ้ย หวานด้วยน้ำตาลห้าล้าน
เกินครับ
อุ้ยนานจัง
เกินห้าบาทครับ ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้นะ เลใส่ถุงไหมไหมครับ ครับผม
พี่เพชรของพี่เพชรเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะสิบห้าบาทค่ะ
ยี่
ของพี่มีขนมอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ยี่สิบบาท
แม่จ่ายเอง
แม่จ่ายแบงค์ร้อยมาแล้วครับ
แบงค์ร้อยมาแล้ว
เดี๋ยวหนูถอนแปดห้านะคะพี่
น้ำด้วยนะ พี่
อันนี้เท่าไหร่น้ำเท่าไหร่พี่แอมเห็นเอาหูนั่น
ดูดีดำดำดูดีดูดีดำดำ
ทอนหกสิบค่ะพี่ขอบคุณค่ะ เห็นหู
ว้าย
แบงค์ยี่สิบอยู่ไหน
เดี๋ยว
เลือกก่อนค่ะ
อย่างเย็นเลยแม่ค้ากัน
ไมโลยีรับนะครับ ให้บูวิปครีมไหมครับ
โอ้ ยำยังมีเลย
วิปครีมนะครับ
ยังมีเลยวิปครีมกระเด็นไปขนาดนี้ โอ้โห
โอ้โหเข้าตาบ๊อบบี้เลยทีนี้บ๊อบบี้กับเต่าโดนแล้ว
บ๊อบบี้งอนแล้วตอนนี้จังหวะนี้บ๊อบบี้เกือบงอนแล้ว
เป็นไมโลไซส์ยีราฟเพิ่มวิปครีมนะครับ จะสี่สิบบาทนะจ๊ะ
เราขอเอาแก้วนี้
อ่ะเอาแก้วไหน
เอาแก้วนี้ ต้องคน
ตกลงกันแล้วใช่ไหม
ไม่ตกลง ใช่คนต้องคน
บ๊อบบี้ อะไรดีคะ
อ่ะ ห้าสิบบาท
คิดเหลือเหลือแก้วเดียวพี่
ปะ
เหลือน้องคนนี้แก้วเดียวตอนสิบบาทอย่าเพิ่งไปตังทอนก่อนอันนี้พอดีนะ
ยี่ห้า
สั่งได้นะคะพี่เอาอะไรดีคะ
ห้าห้ายี่ห้า ห้าหกสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่ห้า
เอา เดินดีๆนะครับ ระวังรถ ขอบคุณครับ
ไม่เหลือ
โชคมีแค่ยี่สิบลูก
เอาเอาน้ำ
เอาน้ำโค้กขวดหนึ่ง
โค้กเท่าไหร่ดีคะ
ขวดยี่สิบ
ได้เลย
แก้วนะไม่ได้ขวด
แบบนี้จะยี่ห้านะคะ เป็นขวดแก้วแบบนี้ไหมคะ ถ้าแบบนี้จะยี่ห้าถ้าเกิดธรรมดาจะยี่สิบจ้า
เอาธรรมดา
ธรรมดานะโค้กยี่สิบให้ลุงด้านหน้าหน่อย
เอาน้ำอะไรลูก
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่
อะไรแป๊บซี่อ่ะ
พี่อ้ำรับน้องลูกเสื้อฟ้าด้านหน้าเลยเปลี่ยนไหมคะ เป็นโค้กแช่เย็นนะคะ โค้กแก้วใหญ่แบบนี้ยี่ห้าใช่ไหมคะ
เท่าไหร่อ่ะ
ยี่ห้าบาท
ไม่มีมีแบงค์พันได้ไหมมีเก้าอยู่แล้วโอเค
ได้ค่ะหนูทอน โค้กแช่เย็นหนึ่งหมดแล้วครับพี่เพิ่มหวานแล้วนะคะ
หนู
ขอบคุณค่ะ